มาอัปเดตสกินแคร์กันค่ะ พูดติดติดขัดขัดมากค่ะตื่นเต้นนะคะคือครีมอันนั้นมาแพ้ตอนที่แบบกระปุกที่ห้าที่ทำให้สิวหายไวที่สุด ทุกคนน่าจะเห็นปกมีแล้วนะคะว่าที่มีลงไป before กับ after ต่อก่อนตอนแพ้กับตอนไม่แพ้นะคะอะไรแบบนี้เนาะอืมก็มาดูตอนนี้นะคะทุกคนผิวหน้าของมีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเหลือแค่รอยนะคะทุกคนตอนเนี้ย อืมมันจะมีรอยแบบแดงๆแล้วก็จะมีสิวผดขึ้นมาบ้างอะไรแบบนี้นะคะทุกคนคือพอแบบคือตอนนั้นอะปกติอะหน้ามีจะไม่แพ้อะไรเลยเว้ยทุกคนไม่เคยแพ้อะไรเลย คือครีมอันนั้นมาแพ้ตอนที่แบบกระปุกที่ห้าก็งงเหมือนกันมันอยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาเดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนะคะมันผุดขึ้นมาแบบเยอะๆมากๆอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็กลายเป็นคนที่แพ้ง่ายไปเลยนะคะมันเพิ่งเกิดเมื่อเดือนที่แล้วเองนะคะทุกคนอืมก็กลายเป็นคนแพ้ง่ายผิวเซนซิทีฟมากขึ้นนะคะทุกคนมันแบบมันแพ้ง่ายมากขึ้นมากๆเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยแบบว่าหาสกินแคร์ทุกอย่างที่ทำให้สิวหายไวที่สุดนะคะทุกคนเพราะว่าไม่ love เลยเวลาที่หน้าแบบเป็นสิวอะไรแบบนั้นนะคะทุกคนเออก็เลยแบบว่าลองหาครีมใช้ดูไม่ว่าจะกินทาทุกอย่างเลย everything ก็คืออยากจะมาให้ดูตัวแรกก่อนเลยว่าใช้อะไรบ้างนะคะตั้งแต่การล้างหน้าสกินแคร์มีกี่ตัวอะไรเงี้ยคือของเมียจะไม่ได้ใช้เยอะเลยคือมันจะไม่จะผิวหน้าเราอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เยอะ get feel ป่ะทุกคนมันใช้แค่นิดเดียวมันก็พอแล้วตัวแรกนะคะทุกคนโฟมล้างหน้าที่มีใช้นะคะจะเป็น Neutrogena นะคะ Neutrogena นะคะ Deep Cream นะคะทุกคนจะเป็นแบบนี้เลยจะบอกว่าดีแบบดีมากๆเห็นหลายช่องแบบรีวิวแล้วก็เลยแบบไปเอามาลองใช้ดูตอนที่เป็นสิวนะคะก็ดีมากๆแล้วก็เวลาล้างหน้าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าหน้าไม่แห้งตึงเหมือนแบบตัวอื่นตอนแรกใช้เป็นตัว เป็นหลอดสีฟ้าๆดูคนอันนั้นคือหน้าแบบแห้งมากอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็คือหน้ายังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะแล้วก็แบบดีมากๆคือของมีอะเวลาล้างหน้าใช่ปะก็คือจะถูถูถูเสร็จแล้วจะทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีให้แบบให้ตัว โฟมเนี้ยมันทำปฏิกิริยากับหน้าเราสักนิดนึงแล้วก็ค่อยล้างออกนะคะหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็แปะทิชชู่นะคะจะไม่ได้ใช้แบบเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออผ้าเช็ดตัวอะไรแบบนี้นะคะทุกคนจะใช้เป็นทิชชู่นะคะซับหน้าเข้าไปนะคะทุกคนแค่แผ่นเดียวเท่านั้นแล้วก็จะก็จะใช้เป็นตัวดากอนบัตนะคะตัวนี้ซึ่งรอยลดไวแบบไวมากๆนะคะทุกคนแต่มันก็ไม่ได้ไวอะไรขนาดนั้นนะเวลาที่เวเขาเรียกว่าอะไรเวลาที่เรารักษาต้นๆน่ะมันจะหายไวแต่พอแบบมันจะมีรอยนึงที่แบบอันเนี้ยอันไหนวะมันนานมากแล้วอะไรเงี้ยมันจะหายยากหายช้ามากๆนะคะทุกคนแต่ข้างบนตรงเนี้ยเคยเป็นรอยแดงก็คือหายไปแล้วนะคะแล้วก็ ข้างๆตอนเนี้ยมันก็ยังมีรอยดำรอยแดงอยู่นะคะทุกคนก็ถือว่ามันก็โอเคแต่รู้สึกว่าหน้ามันยังไม่เรียบเนียนเหมือนแต่ก่อนอยากจะให้ดูหน้าแต่ก่อนมากเพิ่มนี่นะคะหน้าแต่ก่อนมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนอยากได้หน้าแบบนั้นมากเลยเอออะไรที่มันแบบถูกเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะทุกคนเออแต่ก็ แต่ก็ แต่ก็แบบว่าแล้วแต่คนด้วยอะไรแบบนี้เนาะอืมตัวนี้ก็ราคาประมาณ ร้อยกว่าบาทอันนี้หลอดเล็กมากเออซื้อใน ซี เจ นะคะทุกคนซื้อใน ซี เจ ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบาทส่วนโฟมล้างหน้าประมาณร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนเราใช้ได้นานด้วยนะอันนี้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วอะอืม ตัวต่อไปนะคะทุกคนพอเราลงเจลดากอนเสร็จนะคะเราก็จะมาลงตัวครีมตัวเซรั่ม in cream นะคะของพี่อูนไดมอนด์เกรย์นะคะซึ่งตัวนี้อยากจะรีวิวให้อีกหนึ่งเสียงเลยซื้อเองใช้เอง no sponsor เขาไม่ได้จ้างสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนตัวนี้เลยก็คือจะเป็นของพี่อูนนะคะมันดีมากๆเราเนื้อครีมน้องก็คือ มันจะออกเป็นเนื้อครีมแล้วก็เซรั่มเซรั่มด้วยอะไรแบบเนี้ยเออมันมันดีมากๆแล้วก็ใครที่ผิวหน้าโทรมๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีรอยแดงอะไรเงี้ยก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะทุกคนคือมันดีมากแล้วก็ตัวปั๊มเขาอะเขาทำออกมาได้ดีแล้วก็มินิมอลมากๆเลยอืม ก็คืออันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าช่วงเป็นสิวนี่แหละทุกคนใครที่เป็นสิวหรืออะไรเงี้ยแล้วหน้าโทรมก็แนะนำตัวนี้เพราะว่าตอนที่เป็นสิวหน้าโทรมมากพอแบบไม่มี whitening เลยที่หน้าอะไรเงี้ยเราต้องรักษาสิวอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะคะทุกคนแต่ก็คือตั้งแต่แบบเป็นสิวมาก็ใช้อยู่แค่นี้จริงๆเลยนะอ่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ของเกาหลีนะคะตัวนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นหลอดเล็กที่ test มานะคะเอ้ยจะมีอีกหลอดนึงจะมีหลอดเล็กอีกอันหนึ่งเดี๋ยวไปเอามาก่อนทุกคนก็คือมีอยู่สองหลอดนะคะเป็นยี่ห้อเดียวกันเลยเป็นมอยเจอไรเซอร์เหมือนกันอันนี้จะเป็นเนื้อเจลนะคะส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อครีมซึ่งแบบกลิ่นตัวนี้รู้สึกว่าจะเคมีเคมีนิดนึงแต่อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นสักเท่าไหร่นะคะใครที่แพ้ง่ายมากๆก็จะแนะนำตัวเจลนะคะใครที่แบบว่าเออไม่ค่อยแพ้อะไรแต่ว่าอันเนี้ยที่แพ้ที่แพ้ก็ไม่ได้แพ้ตัวนี้เลยนะคะทุกคนก็โอเคเลยสองตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นดีแบบดีมากๆแล้วก็ตัวสีแดงเนี่ยจะมีความแบบลดรอยดำลดรอยแดงได้ดีนะคะทุกคนตัวนี้เขาก็จะลดสารสกัดลงมาจากสีแดงนิดนึงเท่านั้นนะคะแต่ก็โอเคนะคะทุกคนจะไม่ได้ว่าซื้อ test มาเท่าไหร่แต่ซื้อใน Shopee เนี่ยแหละทุกคนก็โอเคเลยนะคะตัวมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ เออมันดีอ่ะมันดีเลิศนะคะที่ใช้นะตอนนี้แล้วก็ตัวกันแดดนะคะมีแค่สองตัวนะคะจะอันนี้จะไปขโมยแม่มานะคะทุกคนของอีฟนะคะทุกคนคือน้องของอีฟเนี่ยมันจะเป็นแบบ น้อง เนื้อของอีฟอะมันจะเป็นแบบเจลเจลนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็ ทาแล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้าแล้วก็หน้ารู้สึกเอ่อขาวขึ้นหนึ่งระดับแค่นั้นนะคะแล้วก็สักพักหนึ่งน้องก็จะเป็นสีผิวเราอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่า มันต้องหาอะไรที่แบบว่าให้หน้าเราสว่างมากกว่านี้อะไรแบบนี้เนาะอืมแต่ว่าถ้าให้เลือกนะคะก็จะชอบตัวนี้มากกว่าในเซเว่นนะคะ no sponsor ใดๆทั้งสิ้นฉันซื้อเองหมดทุกอย่าง no นะคะอ่ะตัวนี้นะคะทุกคนเอออันเนี้ยคือแบบมันดีมาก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 คือเนื้อมันก็ดีแล้วก็สำหรับคนที่เป็นสิวใช้ได้แล้วก็คุมมันด้วยทุกคนแต่จริงๆอะหน้าเนี้ยไม่ได้มันหน้านี้เป็นคนที่หน้าแห้งนะคะแต่ก็ใช้แล้วก็โอเคแบบโอเคมากๆอะไรเงี้ยถ้าให้เลือกก็คือชอบอันนี้มากกว่านะคะทุกคนตัวนี้ก็จะทาบ้างไม่ทาบ้างก็คือแล้วแต่วันเลยเนื้อมันก็ค่อนข้างที่จะดีอะไรแบบนี้เนาะแต่ให้เลือกก็ชอบตัวนี้มากกว่านะคะโอเคเลยแล้วก็ราคาน่ารักมากๆนะคะอืมแล้วก็จะมีตัวอาหารเสริมซึ่ง อาหารเสริมนะคะที่กินก็ no sponsor เหมือนกันแต่ก็อยากจะแบบแยกคลิปออกไปอะไรเงี้ยตัวอาหารเสริมที่กินอยู่ตอนนี้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนเออพูดติดติดขัดขัดมากค่ะตื่นเต้นนะคะไม่ได้ลงคลิปมานานมากส่วนมากจะลงคลิปแต่ลูกอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยมาลงคลิปตัวเองทำของตัวเองบ้างอะไรแบบนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเป็นคนที่พูดเก่งมากมากเพราะว่าคือชอบพูดกับตัวเองอะทุกคนเวลาแต่งหน้าก็พูดกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออ ก็คุยกับในกล้องไปเลยจบๆเออให้คนเขารู้ไปว่าเราเป็นบ้านะคะอืมตามนี้เลยแค่นี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็มาร์คแผ่นที่ใช้ในตอนที่ช่วงเป็นสิวก็บาโนบากิดีมากใช้คำว่าดีแบบดีมากทุกคนสิวมันหายไวมากๆนะคะอันนี้คือมันแล้วแต่คนด้วยเนาะแต่ของนี้อ่ะมันแบบ คือมันเริ่มหายหมดแล้วนะคะทุกคนมันเลย มันก็โอเคขึ้นเห็นป่ะแต่ว่ามันยังมีแบบตุ่มตุ่มอยู่ซึ่งตอนนี้ก็คือยังหาสกินแคร์ไปเรื่อยตอนแรกอ่ะ ก็ไปปรึกษา เออแบรนด์อิงกุมานะคะก็คืออยากใช้ตัวไอเป็นที่มันเป็นเซรั่มกาแฟอะทุกคนเออที่มันช่วยลดรอยอะถ้าซื้อมาแล้วแล้วมันใช้ดีเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเออมันมันดีจริงไหมมันต่างกับตัวดากอนเจลยังไงอะไรแบบนี้และกันเนาะ no sponsor ใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนคลิปนี้จ่ายเองทุกอย่างคืออยากย้ำจริงเพราะว่าจ่ายเองทุกอย่างคือบางคลิปอะที่เขามารีวิวกันอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นสปอนเซอร์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือเราใช้เองทุกอย่างเป็นเดือนแล้วนะคะตั้งแต่เป็นสิวมายันสิวหายแล้วก็เหลือแค่รอยอะไรแบบนี้นะคะทุกคนอืมแค่นี้เลยแล้วก็กินน้ำ ตะกินน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็แล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มีด้วยนะคะไม่ได้จะคือไม่จำเป็นต้องกดแชร์ให้ก็ได้แต่กดไลค์ให้กำลังใจเมนนิดนึงว่าควรปรับตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็หลังจากนี้ก็จะพัฒนาในการตัดต่อคลิปไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเออช่วงนี้ก็จะอินกับอาหารเสริมสกินแคร์อะไรอย่างนี้เนาะคือคลิปต่อไปก็รอเลยนะคะพวกอาหารเสริมนะคะทุกคน บุยบุย